ขอบคุณพระเจ้า การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกได้ใกล้เข้ามาแล้ว รูปแบบการแข่งขันจะแตกต่างออกไปจากประเภททีมชาย ซึ่งรายการประเภทหญิงใช้ระยะเวลาในการแข่งถึง 24 วัน ซึ่งเป็นการแข่งขันลีกรายการใหญ่ที่สุดของโลกกับ 4 กลุ่มทีม จำนวนการแข่งขันมากมาย จนถึงรอบชิงชนะเลิศ ตัวแทนจากเอเชียจะอยู่ในกลุ่ม B และ D เพื่อชิงตั๋วรอบ 2 รายการชิงแชมป์โลก เมื่อ 4 ปีก่อน เซอร์เบียเอาชนะอิตาลีจากการแข่งขันถึง 5 เซต และคว้าแชมป์รายการนี้ ศึกตัดสินนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งหรือไม่ ค่ะ สื่อเวียดนามเขาก็จั่วหัวเอาไว้แบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก มีทีมที่เข้าร่วมทำการแข่งขันทั้งหมด 24 ทีม แบ่งทีมออกเป็น 4 กลุ่ม แต่ละกลุ่มมี 6 ทีม ซึ่งจะมาจากการแข่งขันรายการ VNL 16 ทีม และอีก 8 ทีมที่เหลือคือตัวแทนจากทั้ง 5 ทวีป แล้วหลังจากโพสต์ดังกล่าวก็ได้มีแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ออกมาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากอ่านคอมเมนต์ต้นฉบับ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ว่าพวกเขารู้สึกอย่างไร คอมเมนต์แรกเข้ามากล่าวว่า อิจฉาหนักมาก เมื่อไหร่ทีมเราจะได้ไปบ้าง คอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามาทำนายว่า ประเทศไทยจะอยู่ 4 อันดับแรกของกลุ่ม B คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันจะตั้งตารอดู คอมเมนต์ต่อมาค่ะ โอ้ว้าว หนทางยังอีกยาวไกล คอมเมนต์ถัดมาค่ะ กำลังรอพี่สาวของฉันอยู่ อีโกนู คอมเมนต์ถัดมาค่ะ ฉันเดาว่าแชมป์คืออิตาลี ที่ 2 คืออเมริกา ที่ 3 เซอร์เบีย และที่ 4 เป็นบราซิล คอมเมนต์ถัดมาค่ะ โอ้ ประเทศไทยจะลงแข่ง 2 เกมในวันที่ 28 กันยายนนี้ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบว่า นั่นน่ะ เพราะมันเป็นเวลาเวียดนาม จริงๆ แล้วแข่งตอนดึกของวันก่อนหน้า และแข่งบ่ายของวันถัดไป คอมเมนต์ถัดมาค่ะ มันเป็นเรื่องไร้สาระที่ว่าไทยจะเป็นแชมป์ หลังจากคอมเมนต์นี้ก็ได้มีคนไทยเข้ามาตอบว่า คุณอิจฉาเพราะทีมของคุณไม่เคยได้ไประดับโลก อยู่แต่ในเล้าไก่ น่าสมเพช เจ้าของเม้นต์ก็ได้กลับเข้ามาตอบกับคนไทยคนนี้อีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมต้องอิจฉาคนไทยด้วย กับผู้ไม่เคยได้ไปโอลิมปิก หลังจากนั้นก็มีคนไทยอีกคนเข้ามาตอบเม้นต์ว่า เวียดนามสามารถเข้าร่วมแข่งขันรายการนี้ได้หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เป็นชาวเวียดนามผู้สงสัยได้เข้ามาถามว่า ทำไมเวียดนามถึงไม่ได้เข้าร่วมแข่งขันรายการนี้ ซึ่งแอดมินเพจก็ได้เข้ามาตอบเจ้าของเมนต์ว่า เวียดนามไม่ได้เข้ารอบ 24 ทีมชั้นนำของโลก ซึ่งหลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาตอบเจ้าของเมนต์นี้ด้วยว่า เธอถามบางอย่างที่ทำให้ฉันจะเป็นลม เจ้าของคอมเมนต์ก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า ฉันเห็นเวียดนามเล่นได้ดี นึกว่าติด 20 อันดับแรกของโลก ซึ่งแอดมินก็ได้มาตอบปิดท้ายเมนต์นี้ว่า ท็อป 20 คูณ 4 คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ทีมเซอร์เบียคือแชมป์เก่า คอมเมนต์ต่อมาถามว่า คัดเหลือกลุ่มละกี่ทีม ก็มีผู้เข้ามาตอบกลับว่า แต่ละกลุ่มคัดเอา 4 ทีมที่ดีที่สุด และทีมจากกลุ่ม A จะเจอกับกลุ่ม D และทีมจากกลุ่ม B จะเจอกลุ่ม C คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันดูตารางแล้วเวียนหัวมาก คอมเมนต์ถัดมาค่ะ การแข่งขันนี้ 4 ปีมี 1 ครั้ง คอมเมนต์ถัดมาค่ะ เมื่อไหร่เวียดนามจะได้มาเล่นรายการนี้ แล้วก็มีผู้มาตอบว่า เมื่อโชคดีได้ติด 24 อันดับแรกของโลก คอมเมนต์ถัดมาค่ะ ทำไมไม่มีเวียดนาม คอมเมนต์ถัดมาค่ะ เมื่อไหร่เวียดนามจะออกไปสู่โลกกว้าง มีผู้เข้ามาตอบว่ารออีก100 ปี คือจะมีคอมเมนต์แบบนี้เยอะมากค่ะ คนที่เข้ามาตอบเขาอาจจะรำคาญก็เป็นไปได้นะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ หวังว่าปีหน้าเวียดนามจะทำผลงานได้ดี พยายามให้ติดท็อป 4 เพื่อไปที่นั่น จากคอมเมนต์นี้ก็มีผู้มาตอบว่า ทีมเวียดนามสามารถเข้ารอบได้อย่างเต็มที่ หากการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย และ AVC ครับ เราชนะทีมร่วมกลุ่มได้ทั้ง 3 ทีม เกาหลีใต้ คาซัคสถาน และไต้หวัน งานนี้ไม่ง่าย เพราะพวกเขาเป็นกลุ่มที่หินที่สุด คอมเมนต์ถัดมาค่ะ ทีมเวียดนามไม่ได้ดีเท่าเสี้ยวของทีมคาซัคสถาน ประเทศอื่นๆ เขามีงบประมาณให้กับการฝึก แต่ประเทศของเรามีงบไม่พอที่จะใช้จ่าย คอมเมนต์สุดท้ายในวันนี้ค่ะ ขยันเข้าร่วมเอเชียลีก สะสมคะแนนเพื่อปรับปรุงอันดับ FIVB ยังไม่เคยไปวอลเลย์บอลโลก ก็ต้องอัพ Challenger ครับ แข่งตั๋วไป VNL แต่ถ้าลีกไทยยังตัดลีกอาเซียนเหมือน 2-3 ปีที่ผ่านมา มันคงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะได้ลุ้น ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นในวันนี้ ทุกคอมเมนต์แปลด้วยโปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ หากแปลผิดพลาดหรือไม่ตรงกับคอมเมนต์เจ้าของภาษา แอดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของเราค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ